อ้าวป้ามาทำความสะอาดในนี้เลยเหรอ
ค่ะ
เออเจอป้าก็ดีแล้ว รอบนี้อยากให้ป้ารีวิว NissanTERRA ใหม่ได้ไหม
เอาอีกแล้วเหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง เริ่มจากดีไซน์ตัวรถเท่ดูดี และคันนี้เป็นรุ่นสปอร์ต แต่งพิเศษขับไปไหนก็เท่ ภายในหรูหรา สปอร์ตสมชื่อ กว้าง แอร์เย็น เบาะนุ่ม เพลงเพราะด้วยลำโพงโบสแปดตำแหน่ง นี่แหละรถ พี พี วี ที่ตามหา ระบบความปลอดภัยให้มาเยอะถุงลมนิรภัย หก จุด และมีเทคโนโลยีเตือนมุมอับสายตา ตรวจจับวัตถุด้านหลังเวลาถอย ขณะถอย กล้องอัจฉริยะ กล้องอัจฉริยะ สามร้อยหกสิบ องศา เตือนเมื่อออกนอกเลน เตือนก่อนการชน และเบรกฉุกเฉิน พี พี วี คันใหญ่นั่งได้หลายคน ขนของได้จุกๆ ขับลุยสบายๆ ขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อ เครื่องยนต์ สองจุดสาม เทอร์โบคู่ แรงแต่ประหยัดน้ำมัน very good ฟังก์ชันมากมายครบเกินคุ้ม การันตีด้วยรางวัล Car of the Year สองพันยี่สิบสอง
แล้วราคาละป้าไม่ใช่แพงหูฉีกเลยเหรอ
ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน จ้า บอกเลยว่าได้ขับแล้วจะอุทานว่ารักเธอเลยค่ะ
งั้นพาผมไปทดลองขับเลยนะป้า
ได้จ้า เดี๋ยวนั่งรอเซลล์สักครู่นะคะ
Yes!